สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ นิวเคลียร์ หรรษา เผยสเปคหนุ่มหลังเลิกอดีตสามีดีเจเพชรจ้า ร้องว้าวเลย ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาช็อกวงการบันเทิง หลังจากที่นิวเคลียร์ หรรษาและดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย ที่ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยา เลิกแบบสายฟ้าฟาด และสะเทือนวงการบันเทิง ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้ว่าดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์จะเลิกกันแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี สำหรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวอย่างน้องไทก้าให้ดีที่สุด และล่าสุดนี้ทางด้านนิวเคลียร์ หรรษาก็ได้ออกมาพูดคุยกับแฟนคลับผ่านทาง Q&A ผ่านทาง Story Instagram และชาวเน็ตนั้นก็ได้เข้าไปถามว่าสเปคแม่นิวเป็นยังไงบ้างคะ ซึ่งงานนี้ด้านนิวเคลียร์ หรรษาก็ได้มาเผยสเปคหลังจากที่เลิกกับอดีตสามีอย่างดีเจเพชรจ้า โดยการแปะรูปของพระรองจากซีรีส์สุดฮิตเรื่อง The Business Proposal อย่างคิมมินยู พร้อมกับระบุว่า เปลี่ยนไปเรื่อย แต่ตอนนี้ต้องคนนี้ ขอขอบคุณข่าวจาก T-News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ